ครับ สวัสดีครับ แล้วก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มี HG Series Godzilla เซตสามมานำเสนอครับ เดี๋ยว detail หรือรายละเอียดของแต่ละตัวนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับ ตัวแรกก็จะเป็น Godzilla ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ เป็น Godzilla ตัวแรกครับ อืม เป็นตัวแรกก็จริง แต่ทำไมมาอยู่เซตนี้ล่ะ นี่มันเซตสามแล้วนะ อืม มาดูซิ รายละเอียดโดยรอบก็ ใช้ได้ พอใช้ ในระดับหนึ่ง อืม ดูซิ ขอดูฟัน ยิงฟันเต็มที่เลย อืม ไหนดูปั๊มซิ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ชมรายรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัว Godzilla ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ อืม ตัวมันดูเล็ก เล็กไปหน่อย เล็กกว่าเซตก่อนหน้านี้ แต่ผมแปลก แปลกใจ ทำไมมาอยู่เซตนี้เป็นตัวแรกแท้ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ชมตัวต่อไปกันนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็น Godzilla ปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ อืม ห้าสี่ แล้วก็มา หกสี่ เลย หน้าตา เอาเรื่องมาก อืม รายละเอียดโดยรอบ อืม ไปดูปั๊ม อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชม รายละเอียดโดยรอบกันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla ปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ อืม ไซส์ก็ เท่าๆกันกับตัว ห้าสี่ เมื่อกี้เลย เล็กไปหน่อยเซตนี้ เราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับก่อมาต่อมาก็เป็น มอทราครับ หรือโมซูล่าปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เอ่อ ไอตัวนี้นี่ มันจะไม่เหมือนกับ ในหนังก็อดซิลล่าที่เราเคยดูครับ ไอตัวนี้มันจะอยู่ภาค Rebirth of Mothra ครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับพวกแบบ ภาค spin-off ของก็อดซิลล่า เป็นเหมือนภาคพิเศษอะไรพวกเนี้ย โดยมีเจ้าโมทราเนี่ย เป็นตัวดำเนินเรื่อง อืม สู้กับพวกสัตว์ประหลาดที่มารุกรานโลกอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันก็ โมทราลีโอ เป็นลูกของโมทราที่เป็นโมทราเฮเซที่อยู่ในก็อดซิลล่าปะทะโมทรา ที่มีเบทรามาแจมด้วย โอเคครับ รายละเอียดหลักๆก็จะอย่างนี้ อืม แต่ว่าตรงเนี้ย เขาไม่ได้ลงสีไว้อะ จริงมันต้องเป็นสีคล้ายๆแบบนี้เนี่ย นะแต่ก็อย่างที่รู้ๆกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้นะครับ โมทราหนึ่งเก้าเก้าหก หรือว่าโมทรารีโอนะครับ อืม ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นี่ถ้าลงรายละเอียด ของปีกเนี่ย ของใต้ล่างปีกนี่จะ สวยมากเลยนะ อืม ตัวนี่ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตัว ถัดไปกันครับ ครับ และนี่ก็คือตัวต่อมานะครับ ก็คือ โมทรา ในโหมดใต้น้ำหรือว่าโหมดในน้ำนะครับ หรือที่เขาเรียกกัน ทั่วๆไปว่า Aqua Mothra ครับ อันนี้ก็จะเป็น อยู่ใน Mothra Rebirth เหมือนกัน ตัวเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ครับ แต่อันนี้เป็นอีกร่างหนึ่ง ร่างที่ใช้ในโหมดดำน้ำหรือลงไปในน้ำ พอแปลงเป็นร่างนี้แล้วมันจะสามารถลงน้ำได้ จากที่ปกติมัน อุ๊ย จากที่ปกติมันลงน้ำไม่ได้ พอมันใช้ร่างนี้มันก็จะลงน้ำได้ อืม อันนี้อยู่ใน Rebirth of Mothra ภาคสองนะครับ ตัวเมื่อกี้จะอยู่ในภาคแรก ตัวนี้จะอยู่ในภาคสอง รายละเอียดถือว่าใช้ได้ฮะ แปลก แปลกตาดีนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า โมทราโหมดในน้ำหรือว่า ความอทรานั่นเองนะครับ อืม ผมเมื่อกี้ตกใจหาย บางตัวนี้ต้องระวังนะชิ้นส่วนบางตัวมัน แตกหักง่ายด้วยถึงจะเป็นกาชาปอง บางตัวชิ้นส่วนมันแบบ ส่วนเล็กๆที่มันยืดออกมาโดนนิดโดนหน่อยมันก็หักแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตัวถัดไปกันนะครับ ครับตัวต่อมาก็คือตัวนี้ครับ Desghidorah อ่าสามหัวเลย ชื่อคล้ายๆกับคิงกิโดราเลย อืม นี่ครับ รายละเอียดเรื่องสีนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะ ในหนังสีมันก็ไม่ได้ เยอะอะไรอยู่แล้ว อันนี้มันอยู่ตัวเนี้ยไอ้เจ้าเดสกิโดราเนี่ยอยู่ในเรื่อง Repeat of Mothra นะครับอยู่ภาคแรก สู้กับตัวโมทาริโอสีเขียวนะตัวนี้ นี่สู้กับตัวนี้ อ่าอยู่ในภาคแรกตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันครับ ครับและนี่ก็คือรายละเอียดโดยรอบของเจ้าเดสกิโดรากันนะครับ ก็คือไอตัวนี้เนี่ยมัน ถามว่ามันมันเก่งไหมนะมันก็เก่งนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปีกด้วยนะมันสามารถบินได้ด้วยแต่อันนี้โมเดลนี่มันตอนที่มันยัง ไม่กางปีกออก อืม ก็โดน โมทาริโออัดยับครับตัวนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตัวถัดไปกันนะครับ ครับแล้วก็มาถึงตัวถัดไปกันนะครับจริงๆจะบอกว่าตัวก็ ยังไงอยู่ชิ้นถัดไปแล้วกันอ่า เซตนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับ แต่อันนี้นี่มันจะเป็นสองชิ้นรวมกันอืมก็ คิดคิดเป็นชิ้นหนึ่งไปเลยเพราะว่า มันก็ ค่อนข้างเล็กอยู่อ่ะอันนี้ตัวนี้จะเป็น Super X นะครับ แล้วก็ Super X ทู เป็นยานที่ใช้สู้กับ Godzilla อ่า ดีเทลโดยรอบก็ไม่มีอะไรมากครับ นะไม่มีอะไรมาก สีก็เป็นโทนเดียวไปเลย สีเป็นโทนเดียวไป นี่ก็โทนเดียวเหมือนกันข้างหน้ามีตัวหนังสือเขียนไว้ แล้วก็นี่ตรงเนี้ยครับ ต้องระวังตรงนี้มันจะหลุด เนี่ยข้างบนเนี่ยชิ้นเล็กๆเนี่ย มันจะหลุดได้ ถ้า ไม่คิดเลยมากกลัวมันหายก็กาวไว้จะดีกว่า มันจะได้ไม่หลุด แต่นี่ผมไม่กาวไว้อะเพราะว่าผมเก็บค่อนข้างดีอยู่ โอเคครับ ครับ และนี่ก็คือ HG Godzilla เซตสามนะครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่ากาชาปอง ก็อดซิลล่า อืม จริงๆแล้วไอเซตนี้เนี่ย Aqua Mothra นี่เป็นพระเอกนะ เพราะว่ามันอยู่หน้าใบปิดเลย เออ แต่ไหนๆแล้วมันก็เป็น กาชาปอง ก็อดซิลล่า ผมก็เลยเอาก็อดซิลล่ามา present ก่อน อ่า โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปต่อไปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ครับ เมื่อกี้ผม ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมลืม ให้ดูรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Super X กับ Super X ทู เนี่ยครับ ก็คือเจ้า Super X ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเนี่ยครับ ส่วน Super X ทู เนี่ยก็จะเป็นออกสีเขียว เขียวขี้ม้า ครับ โอเคครับ